สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ สิพาไปตามเลขของ ปู่วัดป่าอุดรค่ะ เพิ่นเมตตาให้มาแล้วค่ะ ส่วนสิเป็นตัวใดนั้น ลองไปฟังเพิ่นก่อนค่ะ
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการค่ะปู่
อืมอืมเจริญพร
ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะปู่
อืมอืม
โทรมาขอโชคขอลาภกับปู่คือเก่าล่ะค่ะ งวดนี้ปู่มีแนวทางสิให้บ่น้อ
แต่ว่าอาจจะอาจจะเป็นเสียงพัดลมเด้อดังพวกพวกเพราะว่าผู้ผู้บ่ยินปานใด
ค่ะปู่ ปู่ได้ยินชัดเจนบ่ค่ะปู่
เออเออเอาบัดนี้
ค่ะ
ผู้ก็มีแนวทางให้นี่ล่ะบัด
ค่ะ
ก่อนเร็วกับเลขผู้ก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างหมดละ
โอ้ อาจจะมีคนโศกหมานกับปู่เนาะ
อืมก็มีแน่อยู่แต่ว่าก็ คือกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้มีแนวเฮ็ดแนวสร้างล่ะผู้ก็เลยให้
สำหรับพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน เอฟ ซี ถ้าผู้ใดมีโชคมีหมานกับปู่ก็ อย่าลืม ทำบุญ เพราะว่าทางวัดปู่ก็ยังขาดปัจจัยอยู่อีกหลายอย่างค่ะ
แม่นขาดกระเบียนจักประมาณหกสิบกล่องนี่ล่ะผู้เฮ็ดกันเลย
ค่ะ
ตอนนี้พ่อเฮ็ดเนาะตามกุฏิ
ค่ะ ช่วยกันสร้างช่วยกันแปลค่ะ
อืมทำบุญในวัดเนาะในวัด
ค่ะ ได้ทำบุญนำกันค่ะ ตามกำลังศรัทธาค่ะ
โชคไม่มาเลยเออ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้าน ปู่เมตตาให้มาแล้วค่ะสำหรับงวดนี้เนาะ สองพฤษภา
เออมารางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
ปู่ฝันบ่ค่ะปู่
มีฝันว่าเออแม่นฝัน
ค่ะ
มีฝันว่ารางวัลที่หนึ่ง เอาจดเอาเลยเด้อ
ค่ะปู่
หกสี่สอง
หกสี่สอง
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง ค่ะปู่
อืม ว่ารางวัลที่หนึ่งแต่กันผู้แบบเมียเลยนะ
ฝันหน่อยๆบ่ค่ะปู่
เออฝันฝันนี่เดี๋ยวบ่พอนาทีเองวะเพิ่นก็บอกว่ารางวัลที่หนึ่งเด้อว่าซั่นก็ หกสี่สองสามหกหนึ่งผู้กับเมียเลยนะครับนี่แหม
อ๋อ ถ้าฝันหวยก็จะฝันหน่อยๆค่ะปู่
อืม
แต่ถ้าเกิดงวดนี้บ่มางวดหน้าก็อย่าลืมค่ะปู่ ต้องตามไว้อีกค่ะ
แม่นแม่นแต่ว่าเฮาก็ ตัดเองเฮาเท่านั้นก็ตัดเองเป็นสามตัวท้ายนี่แหละเนาะ
ค่ะปู่ตัดเลน ปู่ให้ตัดเลนเอาสามโตท้ายค่ะปู่แม่นบ่
อืม ทั้งทั้งหน้าก็ทั้งหน้าก็ตัดตัดเอาคู่สามตัวข้างหลังก็สามตัวนะตัดเป็นสองคู่
ค่ะ ค่ะปู่ ตัดเลนก็จะเป็นสามหกหนึ่งนี่บอกค่ะปู่
อืมตัดตัดข้างหน้าออกครับ หกสี่สองแม่นว่าตัดข้างหน้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็ตัดข้างหลังนี่ก็เป็นสามหกหนึ่งอ่าตัดเรียนเป็นสองคู่
อ๋อ ค่ะ ค่ะปู่
อืมคันคันผู้ว่าอยากกันนั่นก็คันหาลอตเตอรี่ได้ก็ หาแต่มันมีรางวัลที่หนึ่งก็เอาหกตัวเลยแล้ว
อ๋อ เพื่อ เพื่อเพื่อได้เนาะค่ะปู่เนาะ
อืม เบี้ยดวงเออเบี้ยดวงดีเออเบี้ยบำหน้าหกตัวเนาะ
ค่ะปู่
อันวันนี้ผู้ก็มันจะมีอีกนิมิตฝันวันนี้ผู้ก็เลยฝันว่าเจ้าอาวาสเพิ่นอาบน้ำผู้ก็เลยสิว่าเอาอายุเพิ่นนี่แหละว่าท่านเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามอายุเพิ่นน่ะ
อายุเพิ่นเจ็ดสองเจ็ดสาม
อืม
ค่ะ
เน้นเน้นเน้นเจ็ดสามนั่นแหละเพราะว่าเจ็ดสองกับที่ผ่านมาแล้วเพราะว่ามันเน้นตัวเจ็ดสามนี่ละเพราะว่า
อ๋อ ค่ะปู่
เจ็ดสิบสามปีเต็มมัน
ค่ะ ค่ะปู่ อาจจะเป็นลางก็ได้เนาะปู่เนาะ
ก็มีตัวนี้ละตัวเลขไม่เอออาจจะเป็นลางผู้อาจจะเป็นลางพออาบน้ำดู
ค่ะ ค่ะ
สาม
ถ้าฝันว่าอาบน้ำก็น่าจะดีค่ะปู่
เจ็ดเจ็ดสามหก แต่ว่ากันกันแปรกันแปรอาจจะเป็นพระที่มันเป็นเก้าแต่ก็ น้ำเป็นหนึ่งเออเอาตัวนี้ลอกไว้น้ำก็ได้เอาเอาหนึ่งเก้าลอกไว้น้ำก็ได้
อ๋อ ปู่ให้ร้องหนึ่งเก้าไว้อีกตัวหนึ่งค่ะ
อืมเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นโตนะเพิ่นอาบน้ำปูก็เลยว่าเอาอายุเพิ่นนะ
ค่ะปู่
เอาเอาหนึ่งเก้าตัวลอกไว้น้ำแต่ว่า
ค่ะ
เอาอายุเพิ่นโตเจ็ดสามเนี่ยตัวเน้นเลย บัดนี้มันจะมีเลขเก้าปูเด้
เน้นก็คือเจ็ดสาม ค่ะปู่
เออมันจะมีเลขเก้าปูปูจะมาออกน้ำเพราะว่าว่างานปูให้ห้าห้าเก้านะห้าห้าแปดนะปูเลยมันก็เลยมาเข้าห้าห้าแปด
ค่ะ
ปูปูก็เลยเนี่ยเอาตัวนี้มาออกน้ำตัวเลขเก้ามันหาเดี๋ยวมันมาออกน้ำคนเองนะ
อ๋อ เพื่อมันลอยมาค่ะปู่
เออห้าห้าเก้า
ค่ะ
เอาไปจับเจ็ดสองตัวกับห้าเก้าละ
ค่ะ
วันนี้เมื่อคืนนี่มัน เมื่อคืนนี่ปูนั่นมันฝันอีกไหม
ค่ะ
ฝันเห็นเฮียนหลังเก่าอยู่บ้านเก่าหุ่นปูก็ก็ยังเป็นจะเป็นนุ่มเป็นเด็กหน่อยบุละ
ค่ะ
อ้าวตัวมาฝันแบบ เห็นเฮียนหลังเก่าเด็กตัวเก่าปูสิว่ามาบ่จังนี้
เลขเก้าสิบ่มาบ่ปู่
จังว่าเลขเก่าปูวันนั้นปูฝันว่า เลขออกแล้วเก้าศูนย์แปดเด้
ค่ะ
มันบ่ทันออกไหม
ค่ะ
เอาตัวนี้ตัวลงน้ำเด้อ
ปู่ย้ำให้อีกทีหนึงค่ะ ตัวนี้
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดค่ะ
อืมเก้าศูนย์แปดแล้วก็แล้วก็บ้านเลขที่เฮียนเอาน้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่เฮียนนั่นหนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด กับเก้าศูนย์แปด
อืมเขาก็มา เออเขาก็มาตัดเป็น ศูนย์แปดแปดศูนย์น้ำหมู
ค่ะ ค่ะปู่
ตัดเป็นสองตัวน้ำนะ
ค่ะ
อืมตัดเป็นสองตัวนี่เป็นบนล่างได้นะ
ค่ะปู่
เลขคู่กับเป็นสองตัวนี่อ่าคือเป็นบนล่างนะ
ค่ะปู่
แบบนี้ตัวนี้ล่ะเพราะว่าเพราะว่ากูนี่กูมาฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะปู่
ได้ได้มาเพิ่มนะ
ค่ะ
ลงมาเอาที่หลังงูอาบเนี่ยไอ้ทั้งเป็นสองตอนเลยบัดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
เอาทั้งบนทั้งล่างหมดละผู้ว่า
สาธุขอให้มีโชคมีหมานเด้อปู่เด้อ
เพราะว่าทุกคนมาเอาหมดก่อนคือหนึ่งแปดศูนย์นี่บ้านเลขที่บ่ทันได้เด้
ค่ะค่ะปู่
กับกับตัวเก้าศูนย์แปดนี่เออ
ค่ะ
ยกได้เต็มสุดเลยบัดนี้
ค่ะ ให้พ่อให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งบ้านพิจารณาเอาค่ะปู่
เออเอาเอฟซีเพิ่นจะหน้าเอาเนาะ
ชอบตัวใดก็จัดไปค่ะ ค่ะ
จะหน้าเพิ่นเอาไว้เอฟซีเพิ่น
ค่ะ บัดถ้ามี
จะหน้าเอาอ่า
ค่ะ ถ้ามีโชคมีหมานก็ทำบุญกับปู่แหน่เด้อ <laughs> ช่วยกันสร้างวัดสร้างวาค่ะ
หมายเลขที่ปูหมายเลขโทรปู
ค่ะปู่
หมายเลขโทรปูปูก็บอกแล้วเนาะโอ้แล้วเนาะหมายเลขโทรปูไปเลย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอให้ค่ะปู่หมายหมายเลขหมายเลขโทรศัพท์ค่ะปู่
อืม อ่าหมายเลขโทรศัพท์มาจะมีผู้อยากทำบุญ
ค่ะ
ในวัดรวมกันก็เออโทรมาหาปูเบอร์นี้ละ
ค่ะ ค่ะปู่
หมายเลขบัญชีเพิ่นห้อยเนาะ
ค่ะ ให้ปู่อวยพรให้พี่น้องเลยค่ะ
อ่าเอฟซีสุผู้ทุกคนก็ถ้าเอ็ดมินหมู่นั่นล่ะอาจจะมีโชคมีหมานน้ำปูก็เอาไว้เด้อ
ค่ะปู่
อาจจะเห็นแล้วก็เลยเออเพราะว่าเลขปูก็เข้าสู่หมดทั้งบนทั้งล่างหมดละ
ค่ะ ค่ะ
นั่นนี่โชคมีหมานไงพากันวันที่สองมันออกวันที่สองนะงวดนี้เนาะ
ค่ะปู่
เออออกวันที่สองให้ได้จับเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนได้
สาธุ
ยึดหนี้ยึดสินทุกคนเด้อ
สาธุค่ะปู่
ยึดสินทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะ
ทั้งเอฟซีเอฟมินที่เห็นแล้วก็เลยมีโชคมีหมานน้ำปู
ค่ะปู่ ค่ะ
แตกทั้งบนทั้งล่างอ่าเข้าทั้งบนทั้งล่างแตกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะละ
เอาทำนี่เนาะ
ค่ะปู่
อืมเอาเอาเดี๋ยวพอ
กราบ ปู่กราบนมัสการค่ะ
อืมเอามีโชคมีหมานน้ำปูสุผู้ทุกคนมีโชคมีหมานในจับเงินแสนเงินล้านเอาเอาเอา
สาธุ ค่ะ ค่ะปู่
เดินพอเดินพอ
สาธุค่ะปู่ ค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับปู่วัดป่าอุดรค่ะ เพิ่นเมตตาให้มาแล้วเด้อของงวดวันที่สองพฤษภาคมค่ะ เป็นเลขความฝันของปู่ค่ะ ฝันว่ามีคนมาบอกรางวัลที่หนึ่งค่ะ หกสี่สอง สามหกหนึ่ง เพิ่นบอกว่าให้ตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีเลขอายุของพระอาจารย์ค่ะ เจ็ดสาม ตัวกันก็มีเจ็ดสองกับหนึ่งเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขความฝันอันเก่าค่ะ เก้าศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งศูนย์แปดค่ะ แล้วก็มีห้าห้าเก้า ตัดเลนก็มีห้าเก้า เก้าห้า อีกตัวหนึ่งค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งบ้าน ที่มีตัวเด็ดตัวดีก็ไลน์มาบอกลูกหลาน สี่สองแปดเก้า ได้ค่ะจะได้เป็นสะพานบุญ ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆเนาะจะได้ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ เห็นนำหรือว่าบ่เห็นนำจั่งใดก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้ค่ะ แลกเปลี่ยนตัวเลขกันค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ลูกหลานสี่สองแปดเก้านำเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ